สวัสดีครับ yut panu ครับ เก็บมังคุดครับมือนี่ ส่วนที่ได้มาเก็บก็บ่ายสามแล้ว ครับตัวน้อยนี่ กำลังสุกแล้ว มันพันในสุกหลายครับ เล่มได้ต้นละสามสี่หน่วย ต้นนี้อยากหลายแน่อยู่เครื่องคุณ อยู่หยอด ดำหมดแล้ว สองหน่วยเฮี้ยงกันอยู่ จุดปลายไม้ สีดำหมดแล้วครับ งานบ่เนาะตาไล่บ่ทั้งหน่วยนี่เนาะ ปุ๊บปุ๊บ เขาวันตาไล่ งาม ผิวดีอยู่ ตำ หมุนเก็บตำตำ อยู่ตำตำก็ได้ โอ้ไว้อีกสองสามมือ ตัวนี้พันธุ์สุกนะ พันธุ์เห็นจักหน่วยอยู่ ตัวนี้พันธุ์สุกตัวนี้ตัวนี้ก็พันธุ์สุก โอ้สีกาก ยังไม่มีสี เป็นจะได้ขึ้นต้นบ่ละต้นนี้ <coughs> สองมือข้างใต้ครับ โอ้ยข้างบน เดี๋ยวเห็นสองหน่วยครับข้างบนขึ้นต้นนะครับ ต้นนี้ขึ้นเทิงๆขึ้นยอดได้เห็นสองสามหน่วยได้อยู่สิบกว่าหน่วยอะ เทิงๆต้นไม้ครับ ต้นน้อยขึ้น ต้นน้อยวัน บ่ เราเห็นอยู่สองหน่วย ออกยากแท้ เอา โอ้ย เสร็จละ โอ้ย บรรลุอีก ผิวสวยครับผิวสวย ตัวนี้สี่หน่วย อีกหาหน่วยที่หาอยู่พุ่น หก ตัวน้อยตัวนี้ได้หกหน่วย ตัวข้างนี่ หน่วยดำ โอ้ดำแล้ว สุดก่อนต้องใส่บ่ได้เบื้องครับต้นนี้ ดำสองหน่วย สองหรือสามล่ะ ครับ โอ้นี่ในผมหน่วยหนึ่งซะละ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ไม่ถึงบ่ล่ะ ถึงพอดี หน่วย ชุดก่อนไม่ได้เบิ่งอะ ข้างล่างนี่หน่วยนึง สองหน่วยข้างล่าง สามหน่วย นี่ยอด ยอดเลี้ยวไปเห็น หน่วยสูงกับหน่วยดำ บ่ขึ้นครับ ขึ้นไปก็เมื่อยซื่อ มันมีสายเลือดแต่ไม่มีขี้กาก ตัวนี้หกหน่วย ต้นไม้ครับ ง่ายต้นไม้ครับ ต้นนี้ก็มีสุกอยู่สองสามหน่วย มาต้นนี้ เห็นอยู่หน่วยเดียว เลี่ยมต้นละหน่วยสองหน่วยต้นลกๆต้นใดสุกหลายกับ สิบกว่าหน่วย ก็ถือว่ามือนี้ถือว่าได้หลายครับ สมือ เจ็บไปสี่สามโลสี่โลห้าโล มือนี้ก็น่าจะถึง สิบโลอยู่มั้ง ต้นไม้ครับ โอ้ยพอดีแล้วด้วยครับผมมาเทก่อน เทไปแล้วถุง พายหนึ่งถุงงามหนึ่ง ถุงที่สอง โอ้ติดเข่งหน่อยพอดี โอ้ยเอามากเอามากก็มาหน่อยครับเข่งก็ได้ แต่เก่าไม่เคยได้หลายเป็นนี่ ลูกสวยด้วย รอบนี้ลูกสวย มีแต้มสีอยู่ด้วยครับ แต้มสายเลือด ครับ อ๋อ อ๋อหน่วยนี่ล่ะโอ้มีอยู่ วันเจ็บผิด ประมาณสิบโลครับ เก็บต่อครับ เหลืออยู่สิบกว่าต้น มีต้นสูงมาทีนี้ แต่ก็บ่ได้ขึ้นหรอกครับ หาเก็บแต่ข้างล่างเอา แถวนี้ฟันได้สูงเลย โอ้ย ยังไม่สุกเลย ผ่านครับแถวนี้ว่าขึ้นต้น นอกจากเลี้ยวเห็นหน่วยสุก เครื่องสองสามหน่วยยังที่ขึ้นครับ อ๋อต้นเห็นอยู่ หนึ่งหน่วย โอ้ว่าสิบ่ได้ว่าสิบ่ขึ้นก็สิได้ขึ้นอยู่ครับนี่ สองต้น ครับขึ้นต้นก่อนครับ ลงจากต้นมาได้ ขึ้นทั้งต้นได้ยักหน่วยหกหาหน่วยต้นนี้ บ่ขึ้นครับต้นนี้ ไม่ขึ้นงวดหนา นี่ตัวใหญ่ตัวนี้ ยังไม่ได้สุก <coughs> โอ้ ต้นนี้ มันมืดครับครึ้มฝน เดี๋ยวไม่ค่อยเห็น ครับต้นมังคุดนะครับว่าต้นย่างครับนี่ ต้นมังคุดครับ ต้นสุดท้ายแล้วครับ ครับมังคุดต้นอู้ใหญ่ครับใหญ่แน่ สูงพร้อม แต่บ่ขึ้นครับเป็นดกมันได้ก็บ่ขึ้น ครับต้นสุดท้ายแล้วครับ ต้นสุดท้ายแล้วก็เป็นต้นแรกที่มาเก็บพร้อม ต้นนี้มันหมดสุดครับ พอสุดแรกก็เก็บไป แล้ว โอ้ อืมอืมเดี๋ยวจักหน่วยละ อุ้ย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  ครับขึ้นต้นก่อน โอ้ ขึ้นมาตั้งต้นครับ ดำหมดครับ หน่อยหน่อย ดำพร้อม อืม อืมอืมอืม หน่วยบ่งามครับต้น อืม อืม ไม่แมงแม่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  เออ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  อืม นี่แหละ นี่ครับลงแล้วครับ ลงต้นมาต้นสุดท้าย ครับเทร่วมกัน ได้หลายพันไหนมือนี่ เรียบร้อยครับ มามือหนึ่งอัน ที่หน่วยดำ เนื้อสวย ยังไม่ได้กินอยู่ครับปีนี้ ขอซิมมือก่อนครับ อืม ว่า หน่วยแรกของปีเลย ปีนี้ ไปครับท่านครับกลับแล้วครับ ไปก็เจ้าให้เจ้าของสวนไปขาย ประมาณ สิบห้าโลได้ครับ ถึงบ่น่าจะถึงสิบห้าโล ไปครับกลับแล้วครับ สวัสดีครับ